มาย้อนวัยเด็ก
กับสไลเดอร์สุดจึ้ง
ใครได้เล่นเป็นต้องชอบ
ที่โรงแรมเรดิสันรีสอร์ทแอนด์สปาหัวหินในราคาเริ่มต้นแค่หนึ่งใบเทากับหนึ่งใบม่วง
เรามาเริ่มต้นกันที่ล็อบบี้
มีความโอ่อ่าอลังการ
แค่จุดนี้ก็มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะแยะเลย
เช็คอินเสร็จแล้วก็ได้เวลาเข้าสู่ห้องพัก ห้องพักวันนี้เป็นแบบหนึ่งเตียงใหญ่ ขนาดของห้องก็กว้างมาก เตียงของเขาเป็นแบบ double bed king size เตียงใหญ่แบบนี้ไม่ต้องกลัวนอนตกเตียงเลยครับเฟอร์นิเจอร์ภายในห้องพักก็ให้มาแบบครบครันนำงานมาทำที่นี่ก็ยังได้ entertain ที่นี่เขาก็มี
ครับ จะ ระบบ
Netflix ให้ดูด้วยนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆก็ครบแทบไม่ต้องเอาอะไรมาจากที่บ้านเลยเอาเสื้อผ้ามาอย่างเดียวก็พอแล้วครับไฮไลท์ของเขาก็คือทุกห้องพักจะมองเห็นวิวทะเลมานั่งชิลๆรับลมตรงนี้ก็เพลินดีนะครับจะลงไปนั่งชิลที่ริมสระว่ายน้ำก็มีเตียงไว้บริการเพียบเลยและสระว่ายน้ำของที่นี่ก็มีขนาดใหญ่มาก
ครับ แค่ อีกหนึ่ง จะ หรือ เขา และ ตรง
จุดนี้ก็จะเป็นสระผู้ใหญ่ที่มีความลึกพอสมควร ถัดไปก็จะเป็นสระเด็กที่มีสไลเดอร์อันนี้บอกเลยว่าผมชอบมาก
ซึ่ง
เขาให้เล่นได้แบบไม่จำกัดอายุมาแล้วก็ต้องมาจัดกันสักหน่อย
เมื่อ
แม้สไลเดอร์จะไม่ใหญ่ แต่เนื่องจากการออกแบบที่ดีก็ให้ความสนุกได้ไม่แพ้เจ้าเครื่องใหญ่ๆเลยและที่สำคัญเขาคำนึงถึงความปลอดภัย
ครับ
ดังนั้นเล่นได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ไม่มีปัญหาครับ
แต่ถ้าใครอยากนั่งรับลมทะเล
เขาก็มีจัดเตรียมไว้ให้นั่งเล่นหรือถ่ายภาพก็เลือกได้ตามใจชอบ
จะ
หรืออยากพายเรือคายักเขาก็มีไว้ให้เช่าถ้าอยากออกกำลังกายแบบเย็นๆก็มาเล่นที่ฟิตเนสครับ
แต่
โรงแรมเรดิสันถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจ หากใครมาเที่ยวหัวหินก็ลองมาพักที่นี่กันดูนะครับ